สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะพาเข้าครัวทำกับข้าวนะคะ วันนี้แม่ทินจะมาผัดไส้อ่อนขมิ้นนะคะ ก็จะมีไส้อ่อนแม่ลวกให้สุกเลยนะคะ ลวกเสร็จก็หั่นเป็นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ก็จะมีขมิ้น อันนี้ขมิ้นของแม่ปลูกเองนะคะ แต่มันยังอ่อนนิดนึง แม่ก็เลยเอาขมิ้นชันนะคะ ใส่ในถุงแล้วทุบนะคะ แล้วก็ ไอหอมกระเทียม หอมกระเทียมสับละเอียดนะคะ แล้วก็ใบกุ้ยช่ายนะคะ ขนมจีนของเวียดนามนะคะ เส้นเขาจะเหนียวกว่านะคะ เครื่องปรุงก็จะมี น้ำตาลพริกไทยผงชูรสรสดี แล้วก็พริกป่น รสน้ำปลาแล้วก็ น้ำมันหอยนะคะ แม่รวมกัน เอออันนี้คือขมิ้นขมิ้นผงที่แม่เจียวเอาไว้นะคะ วันนั้นเจียวเอาไว้เหลือไว้แม่ก็จะเอามาคลุกกับไส้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้แม่จะมาคลุกไส้ก่อนนะคะ เครื่องปรุงจะคลุกกับไส้หมดเลยนะคะ น้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรสแล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำตาลพริกไทยพริกไทยใส่เยอะๆจะอร่อยนะคะ แล้วก็ผงชูรสแล้วก็รสดีนะคะ หอมแดงลงครึ่งหนึ่งนะคะ กระเทียมลงครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไว้เจียว ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวแม่จะไป ไปผัดเลยนะคะ พอกลิ่นหอมก็ใส่ขมิ้นลงเลยนะคะ ถ้าทุบในถุง เขาก็จะติดแบบนี้นะคะ ถ้าเราเอาไปโขลกแล้วล้างยากมากค่ะ ผัดพอหอมนะคะ ก็ใส่ไส้ลงเลย น้ำล้างถ้วยนะคะ ผัดได้ที่แม่ก็จะใส่ วุ้นเส้นลงนะคะไอลืม อ่าขนมจีนนะคะ ตามด้วย กุ้ยช่ายเลย ลืมบอกไปว่าแม่ต้องใส่กุ้งแห้งลงด้วยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จ ผัดวุ้นเส้นขมิ้นไส้อ่อนก็เป็นอันเสร็จนะคะ ถ้าภาษาเวียดนามจะเรียกว่าซาวฮอนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเวลาคนในบ้านมีไอนะคะ คุณแม่เขาก็จะมาผัด ให้กินแบบนี้นะคะ เพราะว่า คนเวียดนามเขาจะเชื่อว่าขมิ้น จะแก้ไอได้นะคะ นี่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ